ก็ไม่ได้กลัวอะไรใช่ป่ะหนุ่มวัยรุ่นคนนี้ครับไม่รู้ว่าแบบคือกลัวตำรวจจัดอะ ขับรถซิ่งหนีตำรวจ5 อำเภอเลยครับ แล้วสุดท้ายจนมุมเพราะว่าอะไรเพราะว่ายางแตกไปขับอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับบดไปเนี่ยจนยางแตกนะครับเดี๋ยวมาฟังเหตุผลกันว่าเขาหนีตำรวจเพราะอะไรคุณผู้ชมไปดูตอนที่ตำรวจไล่ล่ากันก่อนแล้วกัน
10 ล้อ10 ล้อ อยู่แล้วลูกรับไปเล่นแล้วไอ้ยา ลูกรับไปได้แล้ว เฮ้ยไม่รู้เรื่องนะไปเลยยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้วยกมือยอมแล้ว ยางแตกมันกลับมาได้ เรียบร้อยแล้ว
หนีแบบไม่คิดชีวิตจริงๆนะครับรถตู้ทึบสีขาวทะเบียนกรุงเทพคันนี้โอ้โหคือ พยายามหนีสุดชีวิตเลยจริงๆนะครับ ขับเข้าไปในถนนเส้นที่เขากำลังทำกันอยู่ด้วยครับ ปาดซ้ายปาดขวา หนีจนยางแตกอ่ะ แล้วก็พยายามจะฝืนขับบดไปต่อนะครับแต่มันไปต่อไม่ได้แล้วไงถึงยอมจำนนนะครับ ตำรวจก็เลยเข้าไปคุมตัวคนขับลงมาจากรถนะครับ จังหวะที่พาตัวลงมาจากรถเนี่ยเห็นว่าตำรวจเนี่ยนะตุบตับไปหลายทีเหมือนกันนะนี่คือช่วงเช้าเมื่อวานนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับโอ้โหนี่ ขับกันไกลเลยนะครับ ตัวคนขับรถตู้ทึบคันนี้ครับชื่อว่านายพรรษานินธรรมอายุ 22 ปี คือก่อนหน้านี้ตำรวจไปเห็นพฤติกรรมต้องสงสัยขณะที่จอดรถเติมน้ำมันอยู่ ตำรวจก็เลยเรียกตรวจแต่ก็ซิ่งหนีตำรวจครับ ตั้งแต่พื้นที่อำเภอนาบอนมุ่งหน้าไปทางอำเภอร่อนพิบูลต่อไปที่พื้นที่อำเภอพระพรหมครับหลังจากนั้นก็ขับวนเวียนอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างตัวเมืองกับอำเภอพระพรหมอยู่หลายรอบด้วยกัน และก็ยังขับไปที่อำเภอพรหมคีรีอีกและก็วนเข้าตัวเมืองอีกครั้งหนึ่ง ตำรวจต้องเหมือนกับว่าส่วนที่กำลังกัน4โรงพักกันเลยนะครับทั้งสภ.ร่อนพิบูลสภ.พระพรหมสภ.เมืองนครศรีธรรมราชและก็สภ.พรหมคีรีครับโอ้โหนี่กว่าจะจับตัวได้ครับหืดขึ้นคอเลยครับ ไปจนมุมที่ตำบลท่างิ้ว หนีไกลถึง5อำเภอก็ใช้เวลา2ชั่วโมงกว่าๆด้วยกันถ้าตีเป็นระยะทางก็ประมาณ140กิโลเลยครับ นายพรรษาครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยขับมาจากกรุงเทพจะมาหาเพื่อนที่อำเภอพระพรหม แต่โดนตำรวจไล่ตามก็เลยตกใจกลัว เขาหนีตำรวจเพราะอะไรรู้ป่ะ ใบขับขี่หมดอายุ และก็อย่างนึงก็คือเสพกัญชาไปด้วยไงอ่ะไปฟังเสียงเขานิดนึงครับ
ยังแต่เปล่าตังกับตรวจซับ
ไปตรงไหนได้ที่ไหนอันนี้มาแต่ตรงไหนที่ไหน ไปตรงอะไรก่อนนะนี่
ไม่ได้ไปตรงไหนนี่กับพี่แค่มาเพื่อนนี่ในช่องเต็นนี่แหละ
ดูแต่เนื้อ
ใช่ครับ บอที่ดูเนื้อ
แต่ที่ก่อนหน้านี้ดูดมาไหม
ก็เนื้อจานวันปกติ
อ๋อทุกวันนะ
มาแค่รถมาเพื่อนที่บ้านที่นี่แหละแต่ว่า นายยิกนึงก็ตกใจครับ
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันได้เลยที่ไม่จ่ายก็
ใบขับขี่มันเมื่อไหร่อยู่กัน
แม่ คือถ้าไม่ได้นับไอ้ที่สูบกัญชามานะ ใบขับขี่หมดอายุนี่คือ โทษมันไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะ แต่เขาคงกลัวแหละนะเขาคงกลัวจริงๆครับ ขับหนีขนาดนี้เลยตรวจค้นในรถก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ ตำรวจถามต่อบอกว่าแล้วตอนที่จอดเติมน้ำมันเนี่ยทำไมไม่จ่ายเงินในปั๊มเหมือนขับออกมาเลยเจ้าตัวบอกว่าจำไม่ได้ครับสุดท้ายตำรวจก็เลยอายัดรถเอาไว้นะครับแล้วก็คุมตัวไปโรงพักเพื่อตรวจฉี่ดู เบื้องต้นโดนไปหลายข้อหานะครับทั้งขับรถโดยประมาทหวาดเสียวขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ด้วย